สวัสดีค่ะวันนี้น้องมะนาวก็มาดื่มนะคะมาดื่มนี่ค่ะมาดินเนอร์มาดีแลกอินจอยนะคะอาหารเย็นค่ะชิวๆสบายส ลิง thank you ขอ,ขอบคุณค่ะอยมีเล่ล <laughs> อยมีเล่ลอยมีเปละมากินข้าวนะคะวันนี้มัน <laughs> <laughs> ด,ด,ดินหะนะน้าถูกใจค่ะถูกใจดูหน้าดูหน้าบัน <laughs> ok. I'm ok. Cảm ơn okay. <laughs> <Okay. cười> ว้าวสละนี e a ั่ดิ i ค k a y enjoy Show me how you do it. นี่ค่ะทุกคนน้องมะนาวกินหอยนะคะ This one this thing. Uh, okay. one inside. Uh, inside? Yeah. Wow.